สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ ติวข้อสอบใบขับขี่ออนไลน์ EP 6 เฉลยอยู่ท้ายคลิปนะครับ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียนกไก่ รถของสำนักพระราชวังที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่เลขาธิการพระราชวังกำหนด ขอไข่ รถสำหรับเฉพาะพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คอควาย รถของกรมการตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด หรืององูทุกข้อถูกต้องนะครับ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ให้กลับรถไปทางซ้าย ขอไข่ห้ามกลับรถไปทางขวา คอควายห้ามกลับรถไปทางซ้าย หรืององูให้กลับรถไปทางขวา เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ห้ามเลี้ยวขวาหรือกลับรถ ขอไข่ให้เลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ คอควายให้เลี้ยวขวาหรือกลับรถ งองูห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ มารยาทที่ดีในการขับขี่ทำให้การใช้รถใช้ถนนเป็นไปอย่างปลอดภัย ข้อใดเป็นมารยาทที่ควรปฏิบัติ กอไก่เมื่อขับรถในทางเลี้ยวไม่ว่าจะอยู่เลนไหน โดยมารยาทเลี้ยวแล้วต้องรักษาแนวให้อยู่ในเลนนั้นก่อน เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงจะเปลี่ยนเลนได้นะครับ ขอไข่ขณะขับรถในช่องทางขวาแต่ขับตามความเร็วที่กฎหมายกำหนด หากมีรถมาจอดท้ายแสดงว่ารถคันนั้นวิ่งเร็วไปไม่ต้องหลบทางให้ คอควายเมื่อรถสองคันวิ่งมาถึงทางแยกหรือวงเวียนพร้อมกัน รถคันไหนเร็วกว่าก็ไปก่อนเสมอ งองู ไฟตัดหมอกเป็นไฟตกแต่งรถให้สวยงาม สามารถเปิดได้ในขณะที่ไม่มีหมอกลงครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บ ผู้ขับขี่ควรคำนึงถึงสิ่งใดก่อนเป็นอันดับแรกครับ กอไก่ การเคลื่อนย้ายรถที่เกิดเหตุ ขอไข่ การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ คอควาย รอประกันภัย งองู รอพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ข้อใดเป็นการขับรถที่ถูกต้องทั้งกฎจราจรและมารยาทในการขับรถ กอไก่ การขับรถปาดหน้ารถคันอื่นอย่างกระชั้นชิด ขอไข่ ขับรถช้าๆในช่องทางเดินรถทางขวา คอควาย ขับรถโดยใช้ความเร็ว 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในกรณีที่ถนนว่าง งองู หยุดรถให้คนข้ามถนนในบริเวณที่มีคนข้ามถนนนะครับ ข้อใดเป็นมารยาทที่ดีในการขับรถนะครับ กอไก่ ขับย้อนศรบนไหล่ทาง ขอไข่ เบียดแซงคิวบริเวณคอสะพาน คอควาย หยุดรถให้คนข้ามถนน งองู เปลี่ยนเลนโดยไม่ให้สัญญาณไฟ ข้อใดไม่ใช่การขับรถอย่างปลอดภัยและประหยัดพลังงาน กอไก่ เร่งเครื่องก่อนออกรถ ขอไข่ ไม่ควรติดเครื่องยนต์ระหว่างจอดรถคอย คอควาย ขับรถด้วยความเร็วที่เหมาะสม งองู ไม่บรรทุกของเกินพิกัดนะครับ การขับรถถอยหลังควรใช้ความเร็วระดับใด กอไก่ ถอยช้าๆ แล้วใช้ความระมัดระวัง ขอไข่ ถอยแบบไหนก็ได้ คอควาย ถอยเหมือนกับเดินหน้า งองู ใช้ความเร็วตามสภาพของรถ จากในรูปหากท่านต้องการที่จะเลี้ยวขวา ท่านควรระมัดระวังและปฏิบัติอย่างไร กอไก่ หยุดรถให้ห่างเพื่อความปลอดภัย ขอไข่ ขับไปในช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวได้เลย คอควาย เลี้ยวพร้อมกับรถคันหน้าได้ในทันที งองู ชะลอรถเนื่องจากรถคันหน้าจะเลี้ยวซ้ายครับ ด้วยสาเหตุใดผู้ขับขี่จะต้องหันหน้ามองไปทางด้านข้างก่อนทำการเปลี่ยนช่องทางจราจร กอไก่ จะทำให้สามารถเปลี่ยนช่องจราจรได้รวดเร็วมากขึ้น ขอไข่ เพื่อตรวจดูจุดบอดของรถด้านขวา คอควาย เพื่อเปลี่ยนช่องจราจรในกรณีที่ไม่ต้องการเปิดสัญญาณไฟเลี้ยว งองู เพื่อให้สามารถเห็นผู้คนที่เดินอยู่บริเวณทางเดินเท้า ในการขับขี่ลงทางลาดชัน ผู้ขับขี่ควรใช้เกียร์ต่ำ เนื่องจากสาเหตุใดครับ กอไก่ เพื่อเพิ่มกำลังของรถ ขอไข่ เพื่อหน่วงความเร็วของรถ คอควาย เพื่อลดความร้อนของเครื่องยนต์ งองู เพื่อเพิ่มความเร็วของรถนั่นเอง ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการขับขี่อย่างประหยัดน้ำมัน กอไก่ รถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นหากวิ่งด้วยความเร็วที่สูงขึ้น ขอไข่ รถจะประหยัดน้ำมันหากขับรถด้วยความเร็วที่คงที่ คอควาย รถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นหากเร่งเครื่องบ่อยครั้ง งองู รถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นหากวิ่งด้วยความเร็วที่ไม่คงที่ครับ เมื่อพบว่าไฟไหม้เครื่องยนต์ขณะขับรถ ผู้ขับรถควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ขับรถลงแม่น้ำข้างทาง ขอไข่ จอดและสละรถในทันที คอควาย ตั้งสติค่อยๆขับรถจอดเข้าข้างทาง งองู แจ้งกู้ภัยทางหลวง ในการข้ามทางรถไฟรางคู่ที่ไม่มีเครื่องกั้น เมื่อรถไฟผ่านไปแล้วผู้ขับรถควรระวังสิ่งใดต่อไปนี้กอไก่ รถที่จะข้ามมาจากฝั่งตรงข้าม ขอไข่ รถไฟที่อาจจะสวนทางมาอีกทางหนึ่ง คอควาย คนที่จะเดินข้ามทางรถไฟ งองู รถที่จะหยุดรอด้านหลังครับ การจับพวงมาลัย นิ้วมือควรอยู่ในลักษณะใดกอไก่ นิ้วมือทั้ง 5 จับพวงมาลัยให้กระชับ สามารถหมุนได้คล่องตัว ขอไข่ นิ้วมือทั้ง 5 กำพวงมาลัยให้แน่นที่สุด คอควาย นิ้วมือทั้ง 5 แตะที่พวงมาลัย สามารถหมุนพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียวได้ครับ หรืององูใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ จับพวงมาลัยเพียง 2 นิ้วเท่านั้น การขับรถผ่านบริเวณน้ำท่วมควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ขับช้าๆ ตามหลังรถคันหน้าในระยะห่างพอสมควร ขอไข่ ห้ามใช้เบรกอย่างเด็ดขาด คอควาย พยายามขับให้จี้ติดท้ายรถคันหน้าตลอดเวลา งองู เปิดไฟฉุกเฉินตลอดเวลา ในขณะที่ขับรถอยู่มีกลิ่นเหม็นไหม้ แอร์เริ่มไม่เย็น เครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้น ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ จอดรถในที่ปลอดภัย แล้วตรวจเช็ครถในเบื้องต้น ขอไข่ ขับต่อไปเรื่อยๆ คอควาย ลดความเร็วลงแล้วขับต่อไป งองู หยุดรถทันทีกลางถนน ห้ามเคลื่อนย้าย การหมุนพวงมาลัยรถขณะจอดรถอยู่กับที่จะมีผลอย่างไรครับ กอไก่ ดอกยางสึกเร็วกว่าปกติ ขอไข่ สิ้นเปลืองน้ำมัน power คอควาย สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง งองู ทำให้หมุนพวงมาลัยง่ายขึ้น สาเหตุรถสตาร์ทไม่ติดเกิดจากสาเหตุใด กอไก่ กรองอากาศตัน ขอไข่ น้ำมันเบรกหมด คอควาย น้ำในหม้อน้ำแห้ง หรืององู แบตเตอรี่ไม่มีไฟครับ คราบขี้เกลือที่ขั้วแบตเตอรี่เกิดจากสาเหตุใด กอไก่ ฝุ่นละอองไปเกาะ ขอไข่ น้ำกรดทำปฏิกิริยากับอากาศ คอควาย น้ำไปโดนที่ขั้วแบตเตอรี่ งองู ฉนวนหุ้มขั้วแบตเตอรี่สกปรก ขณะขับรถไปได้ระยะหนึ่ง ปรากฏว่าไฟเตือนสีแดงแสดง เกิดจากสาเหตุใดครับ กอไก่ ไดชาร์จชำรุด ขอไข่ แบตเตอรี่เสีย คอควาย แบตเตอรี่ใกล้หมดอายุ งองู น้ำกลั่นแห้งครับ การเตรียมความพร้อมของเครื่องยนต์ก่อนการตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องยนต์ ข้อใดถูกต้องครับ กอไก่ จอดรถยนต์บนพื้นราบและดับเครื่องยนต์ ขอไข่ จอดรถยนต์บนพื้นลาดเอียงและติดเครื่องยนต์ คอควาย จอดรถยนต์ที่ใดก็ได้และติดเครื่องยนต์ งองู ล้างอัดฉีดรถยนต์ให้สะอาดก่อนครับ สีของน้ำมันเบรกที่เสื่อมสภาพคือสีใดครับ กอไก่ สีฟ้า ขอไข่ สีแดง คอควาย สีดำ หรืององู สีเหลืองครับ การขับรถในช่วงเวลาที่ฝนตกหนัก ท่านควรขับขี่อย่างไร กอไก่ ค่อยๆขับและเปิดไฟสูงหน้ารถ ขอไข่ ลดความเร็ว ขับอย่างระมัดระวัง เปิดไฟหน้ารถและที่ปัดน้ำฝน คอควาย ขับอย่างระมัดระวังและเปิดไฟหน้ารถและไฟตัดหมอก งองู หยุดรถบนถนนและรอจนกว่าฝนจะหยุดตกแล้วค่อยขับต่อไป เฉลยคำตอบ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ